สวัสดีครับ วันนี้ผมทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ ก็ได้มาติดตามผลงานนะครับ หลังจากที่ติดตั้งของคุณสุเทพนะครับ หลังจากที่เรามาลง submerse กันไว้นะครับ ที่ผ้าใบดำๆนู่นนะครับ เพราะว่าคุณสุเทพเอามาลดทุเรียนนะครับ วันนั้นที่เราทำกันก็ไม่สำเร็จลุล่วงดี เพราะว่าเป็นท่อเมนเป็นท่อ PE นะครับ ผมเอาท่อ PVC มาก็เลยไม่สามารถที่จะเชื่อมท่อเมนได้นะครับ ตอนนี้ในขณะที่ผมทดสอบกันอยู่ตอนนี้นะครับ เปิดอยู่ทั้งหมด 8 แถวนะครับ 8 แถว ก็เป็นหัวแบบนี้นะครับ ใช้อยู่ประมาณ100กว่าหัว แต่ไม่ทราบว่า100เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ความแรงที่ออกอยู่นี่ก็แรงนะครับ
ประมาณ 150
ประมาณ 150 ใช่ไหมครับ
150 กว่า
ก็อันนี้เป็น คนคุ้มสวนนะครับเดี๋ยวผมจะลองถามดูว่าแตกต่างกับตัวเก่ายังไงนะครับมันแตกต่างจากตัวเก่ายังไงครับเนี่ย
นี่มันแรงกว่าครับ
แรงกว่าใช่ไหมปกติถ้าเป็นของเดิมที่เปิดมานี่8แถวนี่น้ำออกขนาดนี้ไหม
ไม่ขนาดนี้ครับ
ต่ำกว่านี้เยอะใช่ไหม
เบาเบาเลยน้ำเบาเลยครับ
อันนี้แรงกว่าใช่ไหม
แรงกว่า
ครับ อันนี้ก็ เป็นเสียงยืนยันจากคนที่ดูแลสวนนี้นะครับ นี่ เมื่อกี้ผมขึ้นไปดูด้านบนเขาแล้วนะครับ น้ำแรงนะครับ แรงเป็นฝอยขาวกระจายเลยนะครับ แรงมาก นี่นะครับ นี่นะครับ ดูที่น้าเขาจับนะครับ แรงแรงใช้ได้เลยนะครับ เป็นฝอยขาวไปทั่วเลยนะครับ ก็เราก็ได้รู้แล้วว่าตัวนี้จะเป็น 22 คิวหรือ 20 คิวผมจำไม่ได้นะครับ ผมลืมไปแล้ว แต่รู้ว่าเป็น3แรงนะครับ กระจายเลยนะครับ ใช้ได้เลย ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมที่ดูอยู่แล้วต้องการกำลังจะเอาไปรดสวนผลไม้สวนทุเรียนสวนผลไม้ต่างๆนะครับ ก็สามารถปล่อยทีนึงก็ไม่ต่ำกว่า150หัวนะครับก็ ยืนยันจากคนคุมสวนนะครับผม สำหรับสวนคุณสุเทพนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามาติดตามผลงานนะครับ หลังจากที่ทำไปแล้วเราไม่ได้คลิปนะครับ เราก็มาตามผลงานกันเป็นสวนทุเรียนนะครับผม เป็นสวนทุเรียน นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ท่านใดที่ติดตามเราอยู่นะครับ ก็ไม่ผิดหวังนะครับ เอาไป ปล่อยเป็นระบบน้ำให้ ต้นไม้เรานะครับ ยินดีนะครับ สอบถามเข้ามาหรือว่าดูที่คลิปยังไงแล้วก็มาดูสถานที่จริงได้นะครับ โทรสอบถามเข้ามาสวนคุณสุเทพนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ